สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพี่อ้นที่เกาะลันตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ วันนี้พี่อ้นซื้อรถอะไรครับพี่
นิสสันมาร์ช
นิสสันมาร์ชครับ แล้วเอ่อเรื่องจัดไฟแนนซ์เป็นไงบ้างพี่ วุ่นวายไหม
เร็วมาก
เร็วมาก
เร็วมากค่ะ เอ่อ น้องเข้ามาคุยวันเสาร์
ครับ
วันอาทิตย์ วันจันทร์ อ่า เจ้าหน้าที่ลงมา แล้วก็วันอังคารก็คือมาถึง
อืมโอเค ก็ไม่ไม่มีอะไรติเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะพี่นะ
มาเร็ว
แล้ววันนี้เห็นรถแล้วตรงปกไหมพี่
ตรง
ตรงตรงปกที่โฆษณาไว้ไหม
<laughs> ถูกต้อง <chuckles> ชอบเลย <chuckles>
ก่อนหน้าที่พี่อ้นจะตัดสินใจรถคันนี้เห็นรถตัวจริงมาก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ พี่อ้นดูจาก คือติดตามเพจอยู่แล้วแล้วก็วันนั้นเห็นน้องเอ็มรีวิวพอดี
ครับ ครับ
อ่า เสร็จก็ ก็เหมือน เหมือนกับเราดูเองนั่นแหละ พูดถึงอ่ะ เออ ก็เลยแบบตัดสินใจติดต่อซื้อรถค่ะ แต่ว่าใน
อืม
ใน ใน คันเล็กๆมันแบบกำลังพอดี
ครับ
ค่ะ ไม่ได้แบบนั่นมากอย่างเงี้ย ก็เหมาะกับเราอ่า
ไม่กลัวโดนหลอก เพราะว่าผมอยู่สุราษฎร์
ถูกต้อง
รถก็รถก็ยังไม่ได้เห็นอ่าตัวคนขายก็ยังไม่ได้มาคุยกันแบบนี้เลยไม่กลัวโดนหลอก
ไม่เห็นเออ อืม จะบอกว่าไงดีอ่ะ เออ เห็นติดตามเพจมานานตั้งแต่น้องยังอยู่ที่ห้อง
อ่า
ห้องแถวใช่ไหม เออ ตั้งแต่นู่นก็ติดตามมาตั้งนานแล้ว เพราะถ้า ถ้าจะซื้อรถก็คือ ก็ดูที่นี่ไว้อย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่มีคันที่เราแบบถูกใจหรือตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ย พอตอนนี้เราพร้อมแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีรถที่ตรงกับเราอย่างเงี้ย แล้วอย่างหนึ่งเรา เราเป็นผู้หญิงเราดูรถอะไรไม่เป็นอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่รู้แล้วมันก็คือเราก็มั่นใจระดับหนึ่งแหละที่น้องรีวิวมาอะไรมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทั้ง เอ่อ รีวิวจากคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือมั่นใจแหละอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องแบบอะไรมากมายก็คือ อ่า โทรจองแล้วก็นั่นแหละทำสัญญาเรียบร้อย <laughs>
ก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะการซื้อของออนไลน์มันก็มีความเสี่ยงเพราะหลายๆหลายๆครั้งเวลาเราซื้อของไปแล้วของมามันไม่ตรงปก
ใช่ใช่ ใช่
แต่ของพี่อ้นนี่ก็คือผมผมไม่ได้อวยเพราะว่าพี่อ้นซื้อรถกับผมนะแต่ผมพูดถึงลูกค้าทั่วไปว่า
อืม ใช่
เอ่อเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดคำว่าฉลาดคืออะไรก็คือพี่อ้นบอกว่าติดตามตั้งแต่อยู่ร้านเก่าตึกแถว
ใช่ใช่
อันนั้นมันก็ประมาณถ้าผมอยู่ตึกแถวอะอยู่มาสี่ปี
อืม
แล้วก็เพิ่งมาขึ้นร้านใหม่เอาเนี่ยปีเนี้ยปีแรกนั้นพี่อ้นติดตามมานานมากแล้วก็ก็ดูพฤติกรรมของของคนขายด้วยว่าเฮ้ยมันจะโกงไหมมิจฉาชีพหรือเปล่า
อืม ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่ได้วู่วามเพราะว่าในในรอบสี่ปีอะไรเงี้ยมันก็มีรถเข้ามาเยอะ
รถมันเยอะใช่
รถเข้ามาเยอะแต่ว่าพี่อ้นก็เลือกเอาที่มันตอบโจทย์กับตัวเองจริงๆอ่าหนึ่งความพร้อม
ใช่เอาตอนที่เราพร้อมที่สุดอ่าแล้วก็ใช่ หนึ่ง ที่เราถูกใจ
อืม
อ่า ถูกใจด้วย ความพร้อมด้วย อย่างเงี้ย
พร้อมด้วยถูกใจด้วยแล้วก็
ค่ะก่อนหน้านั้นก็คือถูกใจเยอะ แต่เรายังไม่พร้อม <laughs> ตอนนี้คือพร้อมแล้วก็ถูกใจก็พอดีเลย
<laughs> โอเค อืม
อืมใช่
แต่ผมเชื่อว่าเอ่อรถมือสองอะผมเชื่อเรื่องเนื้อคู่นะพี่นะ
ค่ะ ใช่
อ่ามันก็จะเป็นจังหวะเวลาที่เราจะมาบรรจบเจอกันได้อย่างพอดีเลยก็ยังไงก็
ใช่ ปียังน้อย ถึงไมล์ก็ยังน้อย
อ่าปีสิบเก้าด้วย
ก็เหมือนจะได้รถใหม่แหละอืม
ปีสิบเก้าด้วยแล้วมันก็หลักเร็ว
ใช่เก่าของเขาใหม่ของเรา <laughs>
ไอ้ยะเอ อคันนี้ผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่
สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รวม เอ่อ ประกันชีวิตที่เขาทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อ ทำคุ้มครองถึงชีวิตเราด้วยอ่าโอเคก็เป็นการลดความเสี่ยง
ทุกอย่างค่ะ ใช่ ผ่อนห้าปี
ได้ครับ ดังนั้นเราจะไม่รบกวนพี่อ้นเยอะแล้วครับเพราะว่าออเดอร์พี่เขาเข้าโทรศัพท์มาแล้วก็ต้องขอบคุณพี่อ้นมากเลยที่
<laughs> ค่ะ
สละเวลามาให้สัมภาษณ์นะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงต้องขอบคุณในความไว้ใจ
ขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณค่ะขับรถมาส่งถึงที่ <laughs>
ครับ ได้ขอให้รถ ช่วยพี่ทำมาหากินให้เฮงๆปังๆยิ่งขึ้น
ได้ขอบคุณค่ะ
ครับผม
<chuckles>
บ๊ายบาย วันนี้ครับอีกหนึ่งภารกิจของทีมงานยูสไมล์คาร์ที่ได้เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ นั่นก็คือการไปส่งมอบรถที่เกาะลันตานั่นเอง คือเราอ่ะเคยได้ยินชื่อเกาะลันตามานานมากแล้วนะครับ แต่เอาจริงๆเราก็ไม่เคยไปเหยียบพื้นแผ่นดินเกาะลันตาสักครั้งหนึ่งเลย วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ นี่เราอยู่กันที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ครับ เมื่อเช้าวิ่งเส้นสายเอเชียก็คือมุ่งหน้าจากสุราษฎร์ลงตรงไปทุ่งสงเนาะแต่เราไปไม่ถึงทุ่งสง เราถึงทุ่งใหญ่แล้วก็ยูเทิร์นกลับแล้วก็เข้าอำเภอทุ่งใหญ่ พอเข้าทุ่งใหญ่เสร็จป้าผ่านหน้าสถานีตำรวจก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเสร็จก็จะมีเลี้ยวซ้ายต่อเพื่อเข้าลำทับคลองท่อมอะไรพวกนี้ไปกระบี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอารถไปลงที่แพขนานยนต์นะครับ เพื่อข้ามไปเกาะลันตาอ่ะเดี๋ยวตามกันมาเลย อีกไกลไหมครับ
สี่สิบหกนาที
สี่สิบหกนาที ไปลุย หลังจากที่เราแวะดื่มน้ำปัสสาวะที่อำเภอลำทับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้ากันต่อครับ ก็จะผ่านอำเภอคลองท่อมนะครับ จนมาถึงทางแยกที่ขวาไปกระบี่ซ้ายไปตรัง เราก็เลือกเส้นทางเลี้ยวซ้ายครับ เพื่อไปตรัง ต้องบอกว่าสำหรับผมนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ใช้เส้นทางนี้นะครับ ก็คือมาโผล่ที่อำเภอคลองท่อมนะครับ แล้วมันจะมีให้เลี้ยวซ้ายเป็นเส้นทางที่จะไปจังหวัดตรังได้เหมือนกัน เพราะปกติถ้าเวลาไปตรังเนี่ยผมจะวิ่งลงใต้ตรงๆเลย แล้วไปแยกตรงอำเภอทุ่งสงนะครับ แต่นี้เรามาจากทุ่งใหญ่ลำทับคลองท่อม แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าตรังอ่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะ ที่ผมได้ใช้เส้นทางนี้ก็วิ่งสบายดีเหมือนกันนะ เอาจริงๆ วิ่งแบบว่าไม่ได้ลำบากอะไรถนนก็ดีทั้งเส้นทาง ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปลงแพขนานยนต์นะครับ เพื่อข้ามไปเกาะลันตา ครับต่อมาไม่นานนะครับก็จะมีป้ายเลี้ยวขวาไปเกาะลันตา เราก็ใช้เส้นทางนี้กันเลยนะครับ ต้องบอกว่าเส้นทางนี้สวยมากๆแบบมากๆเลยจริงๆนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปไว้นานอยู่ แต่ว่าอันนี้เร่งให้มันไวๆนะครับ อาจจะดูตาลายก็ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็อ่านในเว็บไซต์มาเขาบอกว่ามันจะมีจุดจำหน่ายตั๋วเราต้องซื้อข้างหน้าก่อน แล้วค่อยเข้าไปลงแพขนานยนต์ที่ข้ามไปเกาะลันตา ถ้าเข้าไปที่แพเลยข้ามไม่ได้นะ ก็ต้องวนออกมาซื้อดีนะเนี่ยที่ search Google ก่อนเขาบอกว่าให้ซื้อข้างหน้าเนี่ยแหละ แล้วค่อยเข้าไปลงข้างในไป ค่าข้ามเรือก็ไม่แพงนะครับ รถรวมผู้โดยสารหนึ่งคนนะครับ ข้ามเรือก็แค่ แปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ขับเข้ามาจากตู้ที่เราซื้อตั๋วไม่นานนิดเดียวนะครับ ไม่นานเลยจริงๆ ไม่ถึง ห้า นาทีก็จะเจอท่าแพขนานยนต์ เราก็เอารถลงแพได้เลย ก็จะมีพี่ๆน้องๆเขาคอยโบกคอยจัดนะครับ เพื่อ balance น้ำหนักในเรือให้มันแบบพอดีนะครับ มันจะได้ไม่เอียงนะจ๊ะ วันนี้เป็นโชคดีของเรามากเลยนะครับ ที่อากาศแบบว่าเย็นสบาย แดดก็ไม่มีลมโกรก การที่ขึ้นเรืออย่างเงี้ยออกมายืนถ่ายภาพวิวถ่ายอะไรได้ โอ้โห มันสวยมันฟินสุดๆ
จะถึงแล้วนิดเดียว
น่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า นาทีได้นะ แป๊บเดียวเอง ขึ้นเรือแป๊บเดียว
ครั้งแรกเคยมาไหมเติ้ล
นะครับ ครั้งแรกในชีวิตครับสำหรับเกาะลันตาครับผม
ถ้าไม่ได้มาส่งก่อนจะมาไหม
เอ่อ ไม่น่าจะได้มา แต่ว่าถ้ามาครั้งนี้แล้วอาจจะได้มาเรื่อยๆครับ
ไอ้ยา
เพราะว่าเดินทางสะดวกบรรยากาศดี
นะ
บรรยากาศดีจริงๆสงบเลยอะ เราข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็นั่งเรือแป๊บเดียวก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่สินะ ที่เรียกว่าเข้าท่าจริงๆ เข้าท่าแน่นอนครับ
เย้เอ้ย
ตอนนี้เรือกำลังเทียบท่านะครับ ก็ต้องขึ้นรถตามระเบียบ บรรยากาศดีมากอ่ะ work พูดเลย หลังจากขึ้นท่าเรือมาเรียบร้อยนะครับ เราก็มุ่งหน้ากันต่อตาม จี พี เอส เลย ที่นี่สัญญาณมือถือค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยแหละ เพราะจับ จี พี เอส ได้ตลอดไม่มีขาดช่วง เราก็ข้ามสะพานสิริลันตาจากลันตาน้อยเพื่อไปลันตาใหญ่ เพราะลูกค้าเราอยู่ตรงนี้ ถึงแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ ใช่ไหม เขาว่ากันนะมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ location เป๊ะมาก มันตึงตึงตึงนี่เหยียบเบรกได้เลยนะ ถึงเป๊ะเลย แล้วอยู่ติดกับเซเว่นครับ ลูกค้าทำอาหารอีสานเลี้ยง เที่ยงพอดี อุ้ย เที่ยงพอดีเลย ไปกินข้าวกันก่อน <laughs> ยังไม่ได้ส่งเลย กินข้าวกัน ที่ร้านลูกค้าเปิดร้านอาหารด้วยครับ ใคร เอ่อ อยากกินมาได้นะ นี่เลย นี่แนะนำ อาหารอีสานนะครับ โอทาว อยู่เกาะลันตาใหญ่นะ เราต้องข้ามสะพานจากท่าเรือแล้วก็ข้ามสะพานมานะครับ อันนี้ก็มีบริการส่งด้วย Delivery เผื่อใครสนใจสั่งอาหารกินได้ครับ อยู่เกาะลันตา สั่งได้เลย ลูกค้ากำลังทำส้มตำให้เรากินนะครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน นี่นี่นี่รถมาร์ทที่มาส่งจอดนี่ครับ โอ้ย วิวหลักล้าน แจ่มบัว เป็นเกาะที่เงียบสงบนะ ใครจะมาเที่ยวแนะนำเลยอะ
ตั้งกล่องกินข้าวก่อน แล้วร้านนี้เป็นร้านเดียวนะครับ
ว้า
ถ้าไม่คิดอะไรมากขายหมูร้านเดียวนะ
ร้านขายหมูร้านเดียวนะจ๊ะ
ถ้าไม่รวมร้านใหญ่ๆนะ
ที่นี่ที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่เป็นอิสลาม อ่า แต่ถ้าเกิดว่าร้านนี้นะครับ
เราก็อยู่กันได้อย่างมีความ
มีขายครบเครื่อง อ่า คนไทยกินได้ อิสลามกินได้
ของยอดน่าจะเป็น
นะครับ ก็แยกแยกเลือกได้เลือกได้
อืมพี่คนหนองคายแท้
แกเป็นคนกาฬสินธุ์
เอาคาราสิน
<laughs> นี่นะครับคืออาหารนะครับ ที่ลูกค้าทำเลี้ยงเราวันนี้ คือ
อุ้ยอร่อยมากส้มตำ
พี่พี่อ้นลูกค้าเรานะ
บ้านอยู่กาฬสินธุ์
ก็ บ้านอยู่กาฬสินธุ์แต่ว่ามาอยู่เกาะลันตาเนี่ยนานมากแล้ว ถือโอกาสแนะนำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับเกาะลันตา เพราะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย ก็ต้องมาถามพี่เขา ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าโอทาวหรือว่าเกาะลันตาใหญ่นะครับ ซึ่งตอนที่เราลงท่าเรือมาเนี่ยเราลงเกาะลันตาน้อย แล้วเราก็ขับรถข้ามสะพานที่มันเชื่อมระหว่างเกาะลันตาน้อยน่ะมาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นเขตเมืองเก่านะครับ ร้านอาหารของพี่อ้นเนี่ยจะตั้งอยู่ข้างๆเซเว่นเลย คือถ้าโซนนี้เซเว่นเนี่ยมีเซเว่นเดียว ถ้าจะมาร้านพี่อ้นเนี่ยก็คือมาตรงเซเว่นตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็จากที่ถามพี่อ้นก็คือเอ่อถ้าร้านอาหารตรงเนี้ยจะเป็น local food local food ในความหมายก็คือไม่ต้องเข้าเข้าไปตามโรงแรมหรือรีสอร์ทหรือร้านหรูๆนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นนักท่องเที่ยว ไม่จำเป็นต้องจ่ายแพง คือพูดง่ายๆว่าราคาเนี่ยก็เป็นราคาเหมือนเราขายคนไทยอะทำงานอยู่แถวเนี้ยคนคุณครูคุณครูอะไรเงี้ยที่อยู่บนเนี้ยก็ราคาประหยัดก็มากินตรงนี้ได้
ราคาประหยัด
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะขายอาหารทุกประเภททำถามว่าทำไมถึงพูดว่าทุกประเภท เพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่ครับก็เป็น
อิสลาม
นับถือศาสนาอิสลาม แต่ที่ร้านแต่ที่ร้านตรงเนี้ยก็คือขายหมูด้วยนี่อย่างเช่นอันนี้รับหมูรับหมูที่เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะอ่ะก็พูดง่ายๆว่าอิสลามก็ก็เข้ามาได้นะครับเพราะเขาก็แยกแยกภาชนะกัน
หมู
แต่ว่าคนไทยที่อยากกินแบบหมูเนี่ยก็มาร้านตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เห็นพี่อ้นว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาจะทำสะพานข้ามฝั่งจากแผ่นดินอะข้ามมาที่เกาะลันตาน้อยแล้ว ซึ่งเดิมทีเราขึ้นแพขนานยนต์ ใครอยากจะมาเที่ยวเกาะลันตานะ ผมว่า
สงบ
ผมว่านะการนั่งแพขนานยนต์นะได้ feel มากๆเลย แล้วเหมาะกับใครในเกาะนี้เหมาะกับคนที่ต้องการความสงบนะครับ ไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายที่นี่ไม่มีห้างโอเคปะไม่มีห้างสรรพสินค้า พี่อ้นบอกว่าที่ที่แบบช้อปปิ้งแบบว่าบันเทิงสุดแล้วอ่ะของเด็กๆของโซนเนี้ยก็คือเข้าเซเว่นเออเห็นไหมคือแบบมันเป็นเมืองที่สงบจริงๆตะกี้ขับรถมาเนี่ยรถแบบแทบจะไม่มีเลยมีรถน้อยมากนะครับแล้วตาต่อนยอนแล้วก็ปั๊มน้ำมันจะมีอยู่ปั๊มเดียวก็คือบางจากอยู่ตรงตีนสะพานที่ว่าข้ามระหว่างเกาะลันตาน้อยมาลันตาใหญ่นะครับใครที่อยากได้ความสงบอยากได้ feel ธรรมชาติลองดูลองดูนะครับก็ รีบมาก่อนที่สะพานจะสร้างนะครับแต่ถามว่าทำไมสะพานถึงสร้างเมื่อกี้พี่อ้นเขาก็บอกว่าบางทีคนเจ็บป่วยหนักต้องรีบขึ้นฝั่งอย่างเงี้ยเออ มันก็เป็นเรื่องน่าคิดนะถูกป่ะหรือว่าโรงพยาบาลที่เนี้ยจะคลอดคลอดไม่ได้ต้องต้องไปคลอดบนฝั่งอย่างเงี้ยคือในนาทีเร่งด่วนนะครับบางทีถ้าการมีสะพานนะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่เนี้ยมันก็สะดวกนะครับดังหิวแล้วกินข้าวกันดีกว่านะ ฝากบอกพี่อ้นนะครับ ผมจะแนะนำให้นะครับ อาหารที่พี่ทำเนี่ยต้องปรับปรุง เรื่องแรกเลย ไม่ควรให้เยอะ เพราะว่ามันอิ่ม เยอะไปมันมันอิ่มส่วนเรื่องที่สองอย่าทำอร่อยมาก พอทำอร่อยมากแล้วกูว่าจะหยุดกูก็หยุดไม่ได้กูหยุดไม่ได้แล้วมันเยอะด้วยกูก็อิ่ม เข้าใจนะครับพี่ อ่ะผมพี่มีรอ ขนาดเลยยังเลยไม่ออกเลย ขอบคุณรอยยิ้มที่จริงใจของแฟนพี่อ้นขอบคุณฝีมือการทำอาหารที่สุดเลิศรสโคตรอร่อยของพี่อ้นนะครับขอบคุณอากาศที่เป็นใจในการเดินทางของเราขอบคุณความไว้ใจขอบคุณมิตรภาพดีๆขอบคุณวันดีๆวันนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่อ้น ที่เกาะลันตาจะมีปลาประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่สามารถหาดูได้จากที่ไหนเลยนั่นก็คือนี่ครับ จะพบได้ที่นี่ที่เดียวครับ ปลาท่องโกครับผมปลาท่องโก ลอยมาจากไหนวะเนี่ย ไหนๆเราก็มาเกาะลันตาแล้วนะครับพี่อ้นก็บอกว่าขับเลยไปนิดเดียวเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับก็จะมีจุดชมวิวก็จะเป็นสะพานทอดยาวไปในทะเล แล้วพอเดินออกจากสะพานมาก็จะมีเมืองเก่าเมืองเก่าจริงๆที่นี่นะครับเมืองตรงนี้มีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับตึกรามบ้านช่องเนี่ยก็จะเป็นทรงของการก่อสร้างในสมัยเมื่อก่อนเลยซึ่งก็ได้ฟิลดีทุกการเดินทางมีเรื่องราวดีๆให้ได้จดจำเสมอและพี่อ้นคือหนึ่งในความสุขของเรานะครับ อยู่สมัยครับ